เอาละยังไงโรมาโน่ยืนยันเอง Liverpool กำลังล็อกเป้าหมายไปที่วิลเลียม ปาโชและกำลังติดตามนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะ เอาละยังไงกล้าเปลี่ยนเพื่อแตกต่างต่ออายุในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ห้า ประเด็นเด็ด Liverpool ชนะฟูแล่มนัดเมื่อคืนนี้ มาจริงนี้มันอย่างแน่นอนนะ อดีตกุนซือแมนยูถูกโยงคุม Liverpool สารงานต่อทางด้านของเจอร์เก้น คล็อปป์ในครั้งนี้ เอาละยังไงหมดอนาคตไหมบิ๊กเบรนบิ๊กเบรนแมนนะฮะแจ้งเรื่องโทษแบนของเกต้าในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของมีการรายงานข่าวอัปเดตล่าสุดจากทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังเมื่อนักข่าวรายนี้ได้ออกมารายงานข่าวที่เป็นความชัดเจนว่าสโมสร Liverpool นั้นพุ่งเป้าไปที่การเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วและนักเตะที่ Liverpool กำลังให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้นั่นก็คือวิลเลียน ปาโชกองหลังตัวเก่งจากทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่กำลังถูกยกย่องได้ว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลานี้โดยทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะยืนยันเรื่องนี้ผ่านทางด้านของคอลัมน์ส่วนตัวของเขาในเดลี่บรายฟิกนะฮะผมโดยกล่าวว่าตอนนี้ผมเองนั้นกำลังพูดถึงผู้เล่นที่ Liverpool กำลังให้ความสนใจและก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Liverpool นั้นกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของวิลเลียน ปาโชอย่างใกล้ชิด โดยกองหลังรายนี้เป็นนักเตะที่ทางทีมงานแมวมอง Liverpool ให้คะแนนสูงมากเพราะพวกเขาได้เฝ้าดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาสักพักใหญ่แล้วแต่มันก็ยังเร็วจนเกินไปที่จะบอกได้เลยนะว่า Liverpool นั้นจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปที่แฟรงก์เฟิร์ตเพื่อจะขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างเป็นทางการหรือไม่แต่ที่ผ่านมานั้นผมสามารถยืนยันได้เลยนะว่า Liverpool นั้นสอบถามข้อมูลของวิลเลียม ปาโชกองหลังพรสวรรค์สูงชาวเอวาดอร์รายนี้มาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังไม่มีท่าทีชัดเจนว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะตัดสินใจขายนักเตะรายนี้ให้กับ Liverpool หรือไม่เพราะทางด้านของพวกเขาเองในฤดูกาลหน้าแต่ว่าสำหรับทาง Liverpool นั้นพวกเขากำลังมองหาตัวแทนของชูเอล มาติฟที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และตัวของวิลเลียน ปาโชเองนั้นก็ถือได้เลยนะว่าเป็นนักเตะที่ทางด้านของ Liverpool นั้นอยากได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากโดยคาดการณ์กันว่าทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั้นกำลังมองหาตัวในการย้ายทีมของวิลเลียน ปาโชขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือได้เลยนะว่าเป็นราคาที่ไม่แพงมากมายนักสำหรับกองหลังในวัย ยี่สิบสอง ปี ที่กำลังมีฟอร์มการเล่นที่ดีวันดีคืน โดยเชื่อได้เลยนะว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ทาง Liverpool นั้นสามารถพร้อมจ่ายได้อย่างแน่นอน แต่สำหรับในตอนนี้โอกาสในการย้ายทีมของวิลเลียน ปาโชนั้นยังคงเปิดกว้างสำหรับหลายๆทีมที่สนใจ และคาดการณ์กันว่านักเตะรายนี้จะย้ายออกจากด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะอย่างแน่นอนในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ แต่จะสามารถลงเอยกับ Liverpool ได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไง Liverpool ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์ที่บุกชนะฟูแล่มไป สามต่อหนึ่ง ที่สนามคาเวนคอชเทจศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยการคว้า สาม คะแนนในแมตช์นี้ทำให้ทีมเก็บไปมากถึง เจ็ดสิบสี่ แต้มเท่ากับอาร์เซนอลจ่าฝูง แต่เป็นรองประตูได้เสีย ที่สำคัญเกมนี้กุนซือเจเก้นคอฟมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหลายตำแหน่ง และผลออกมาถือว่าเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่ใช่แค่การคว้าชัยชนะเท่านั้น แต่ฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมด้วย แน่นอนว่าตอนนี้เส้นทางในการลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีเต็มไปด้วยความเข้มข้นอย่างยิ่ง และหงแดงต้องรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไป ถ้าหากว่าอยากจะมีลุ้นจนถึงเกมสุดท้ายในครั้งนี้ เริ่มไปที่หนึ่งก่อนก็แล้วกัน คล็อปกล้าเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า สาวกเดอะคอปนะฮะ ทั้งงงปนดีใจที่เห็นคล็อปเนี่ยมีการเปลี่ยนปรับทีมหลายตำแหน่ง โดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์และก็แนวรุก เพราะช่วงสองเกมที่ผ่านมาเห็นชัดเจนแล้ว ทีมได้เล่นได้กระท่อนกระแท่นเป็นอย่างมาก แม้จะสร้างโอกาสได้เยอะแต่ว่าการจบสกอร์ขาดความเฉียบคมในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยนะว่าคล็อปเองเลือก drop นะฮะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิกโซบ็อกไลโดยเลือกใช้งานฮาวิเอเรียชกับทางด้านของไบรอันการาเฟนชเบิร์กซึ่งทั้งสองคนก็แสดงผลงานได้อย่างโดดเด่นในครั้งนี้เป็นอย่างมากและก็มีส่วนกับประตูที่สองของหงแดง Liverpool ส่วนแดนหน้าการเห็น Mohamed Salah ต้องลงไปอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองร่วมกับดาวินตูเจสและก็เปิดโอกาสให้เตียโกโชตาได้ประสานงานกับทางด้านของโคดี้กักโปและก็บริดิอาสซึ่งผลที่ออกมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเห็นชัดเจนได้เลยนะว่าเกมรุกของหงแดงนั้นมีความหลากหลายและก็อันตรายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกักโปกับโชตาที่ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนดีอาร์สเองฟอร์มอาจจะ drop ไปบ้างเพราะว่าเล่นตำแหน่งนี้ไม่ค่อยถนัดมากมายสักเท่าไหร่นักแต่โดยรวมแล้วทั้งสามคนถือว่ามีส่วนอย่างยิ่งกับชัยชนะในเกมเกมนี้แน่นอนว่าการพักตัวหลักหลายคนโดยเฉพาะโมซาลาห์อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าพวกเขามีอาการล้าจากการกระทำศึกหนักและต้องเตรียมความพร้อมสำหรับเมอร์ซี่ดาร์บี้นะฮะกลางสัปดาห์นี้แต่ก็ถือได้เลยนะว่าคล็อปเนี่ยกล้าที่จะ drop สตาร์ของทีมเพื่อสร้างความแตกต่างนะ จะมาข้อที่สองรองเทนเด็ดสรตีหลังจากที่พลาดในการลงสนามไปหลายเกมเนื่องจากว่าโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานตอนนี้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกลับมาเป็นตัวหลักของทีมกันอีกครั้งและฟอร์มของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องรองเทนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในแมตช์แมตช์นี้จังหวะการเปิดบอลของเขานั้นมีความแม่นยำและก็อันตรายเป็นอย่างมากขณะที่การเล่นเกมรับก็มีความรัดกุมเหนียวแน่นไม่ปล่อยให้แนวรุกฟูแล่มเข้ามาปั่นป่วนได้มากมายนักนอกจากเปิดบอลที่สุดเฉียบคมแล้วอาวุธที่อันตรายมากๆของอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็คือการเล่นลูกตั้งเตะทั้งเตะมุมและก็ฟรีคิกโดยแมตช์นี้ฟูลแบ็กเท้าช่างทองโชว์ให้เห็นแล้วว่าทำไมเขาถึงได้รับการยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิงฟรีคิกได้แม่นยำที่สุดในโลกยุคปัจจุบันตอนนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โนยิงไปแล้วมากถึงหกประตูจากลูกฟรีคิกโดยตรงโดยในเกมพรีเมียร์ลีกมีแค่เจมี่เบรดแนปแปดประตูและก็สตีเวนเจอราร์ดเจ็ดประตูที่ทำได้มากกว่าเขาในนามแข้ง Liverpool ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สามโชต้ากลับมาแล้ว การที่ผู้เล่นบาดเจ็บของ Liverpool หลายคนค่อยๆนะฮะทยอยกลับมาอยู่ในทีมช่วงโค้งสุดท้ายถือเป็นเวลาที่ดีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะดิโก้โชต้าเพราะนี่คือกองหน้าที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ทุกครั้งที่ลงสนาม คล็อปเองนั้นตัดสินใจใช้งานสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสลงตัวจริงโดยหวังว่าจะครองอาความคล่องตัวของนักเตะเข้าไปปั่นป่วนแนวรับเจ้าสัวน้อยและก็ได้ผลจริงๆโดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังนักเตะสามารถประสานงานกับกักโปและก็สร้างโอกาสในการจบสกอร์ได้หลายครั้งแต่ไม่ค่อยเฉียบคมมากมายสักเท่าไหร่นักจนกระทั่งนาทีที่ เจ็ดสิบ นะฮะการผ่านบอลที่แม่นยำของกักโปการวิ่งเลี้ยงลายที่ฉลาดหลักแหลมของโชต้าทำให้เขามีชื่อผู้เป็นทำประตูและยังเป็นประตูสำคัญช่วยให้ทีมเล่นได้แบบสบายยิ่งขึ้นอีกด้วยสำหรับประตูตอกฝาโลงของโชต้าทำให้ตอนนี้นักเตะซัดไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อย ลูกจากการเล่นให้กับสโมสรในประเทศอังกฤษทุกรายการตั้งแต่ตอนที่อยู่กับทางด้านของหมาป่าวูฟตันวันเดอร์เรอร์ สี่สิบสี่ ประตูกับทางด้านของหงส์แดง Liverpool ห้าสิบหก ประตูในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สี่งานนี้ฟูแล่มเล่นสนุกในยุคของซิวาแม้ว่าเกมนี้ฟูแล่มจะแพ้แต่ว่าเป็นอีกครั้งที่พวกเขานั้นแสดงให้เห็นว่าสามารถปั่นป่วนทีมใหญ่ได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะการได้เล่นในถิ่นคราเวนคอชเทจพวกเขาไม่เคยกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นและก็พร้อมที่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับอาคันตุกะอยู่เสมอก่อนหน้านี้ลูกทีมของมาโก้ซิวาจัดการยัดเยียดความปราชัยให้กับอาร์เซนอลมาแล้วและในการนี้และก็เล่นได้อย่างสูสีในการปะทะกับ Liverpool ทั้งเกมเหย้าและก็เกมเยือนซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยมเลยนะว่าเจ้าสัวน้อยในมือของซิวายังคงมีอนาคตสดใสฟูแล่มไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังและมีผู้เล่นระดับสตาร์นะแต่ว่าเขานั้นสามารถกดดันหงแดง Liverpool ได้พอสมควรและโดยฟอร์มดังกล่าวทำให้ทีมสามารถไล่ตามตีเสมอช่วงทดเจ็บครึ่งแรกได้น่าเสียดายที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลนำไปสู่การเสียประตูที่สองซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเสียประตูดังกล่าวฟูแล่มยังสามารถรับมือกับเกมรุกที่ดุดันของทีมเยือนในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีและข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะเส้นทางลุ้นแชมป์ยังอยู่นะโดยการคว้าสามคะแนนในเกมนี้ถือว่าเป็นการต่ออายุในการลุ้นแชมป์ทีมอังกฤษของ Liverpool ต่อไป เพราะตอนนี้พวกเขาสามารถทำแต้มเท่ากับทางด้านของอาร์เซนอลจ่าฝูงแต่เป็นรองแค่ประตูได้เสียเท่านั้นแน่นอนว่าเดอะเรดถือว่าเป็นรองปืนใหญ่และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งแข่งมากกว่าหนึ่งเกมก็ตามทีแต่ในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นแล้วมันเต็มไปด้วยความกดดันและก็มีสิทธิ์ที่จะแต่ละทีมจะสะดุดขาตนเองในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยสิ่งที่สำคัญนะฮะตอนนี้ทางด้านของเจเก้นคล็อปเนี่ยต้องทำการเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดที่เหลืออยู่หลังจากนี้ก็ไปลุ้นให้อาร์เซนอลและก็แมนซิตี้ทำพลาดในเกมของพวกเขาในครั้งนี้แค่นั้นเองนะ เอาละยังไงงานนี้อดีตผู้จัดการทีมแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงในการคุม Liverpool หลังโผล่ชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้โดยควันหลงหลังฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของแดน Liverpool บุกชนะฟูแล่มไป สามต่อหนึ่ง มีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ แต้มเท่ากับจ่าฝูงอาร์เซนอลแต่อยู่อันดับที่สองเพราะลูกได้เสียเป็นรองแต่ใดก็ตามเกมนี้มีภาพของโจเซ่ มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสอดีตผู้จัดการทีมดังอย่างเชลซี แมนยู Real Madrid และก็โรม่าทีมล่าสุดเดินทางมาชมเกมนัดนี้ที่สนามคาราเวนคอชเทจ พร้อมกับวินเซนโซ มอนเตรากุนซือทีมชาติตุรกีโดยมอนเตรานี่อาจจะไปดูฟอร์มของนักเตะตุรกีบางคนก่อนจะลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการเยือนถิ่นเก่าที่เคยค้าแข้งช่วงระยะเวลาสั้นๆหลังยืมตัวมาจากด้านของโรม่าเมื่อปี สองพันเจ็ด ในครั้งนี้นั่นอีกนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ